โสภาเนาะ ช่วยกันและกันได้ค่ะเพื่อนของเพื่อนมาเพิ่มเพื่อนกันและกันมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันได้ ใครมีอะไรถามได้นะคะขอบคุณค่ะพี่สุรชัยพี่สุรชัยก็แชร์ช่วยเพื่อนเห็นไหมคะการช่วยเพื่อนก็แสดงถึงอะไรคะการมีน้ำจิตน้ำใจการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ การทำบุญที่เราส่งเสริมให้เพื่อนได้มีโอกาสมีปุ่มไลฟ์สดสร้างตัวตนสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์นะคะขอบคุณมากค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะพอแชร์เราก็จะเห็นว่าแชร์เนาะเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาเนี่ยค่ะ คุณพันดีเข้ามาเห็นไหมคะเดี๋ยวทุกคนก็มาเพิ่มเพื่อนคุณพันดีก็ได้เพื่อนด้วยแล้วก็มีอีกหลาย user กำลังเข้ามาร่วมเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นในหน้าโปรไฟล์ใช่ไหมคะว่าเพื่อนๆกำลังเข้ามา เพื่อนๆกำลังเข้ามานะคะเยอะมากๆทุกคนพอเข้ามาอย่าลืมนะคะมีปฏิสัมพันธ์นี่ค่ะสวัสดีครับมีปฏิสัมพันธ์ทุกคนก็กดติดตามกันและกันคนที่เข้ามาเป็นคนใช่ไหมคะไม่ใช่เป็น robot เขาเป็นคนเข้ามาพี่ใหญ่สุราษฎร์โอ้สุราษฎร์นี่เขาเรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังเรื่องหอย รายละเอียดของอาหารทะเล เราอยากจะรู้จักวัฒนธรรมของสุราษฎร์ค่ะทักทายกันได้ค่ะ พี่โสภา993แล้ว ฝากติดตามพี่โสภาด้วย993แล้วแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ดีไหมคะ ไหนใครไลฟ์สดแล้วได้ผลลัพธ์อะไรบ้างทักทายบอกครูกระแตได้นะคะ แต่ให้พี่โสภาเนี่ยค่ะเพราะว่ามีปุ่มไลฟ์สดมันดีตรงที่ว่าพอเรื่องของปั้นหุ่นมันต้องเอาตัวเองนะคะมาอยู่หน้ากล้อง จริงไหมคะของพี่ใหญ่สุราษฎร์ก็มาแนะนำเรื่องของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมได้ ใช่ค่ะ ก็ถ้ามาในช่อง TikTok ค่ะเขาจะมี เราจะวัดได้เลยค่ะว่าการที่เราเป็นตัวของเรานะพี่พรเนาะการเป็นตัวของเราอะค่ะ ก็จะดูเลยว่าสิ่งที่เราเป็นนะคะ มีคนมาติดตามไหมมีคนมาชอบมาเชื่อมาช่วยมาใช่ไหมถ้ายังไม่เราก็ปรับไปเรื่อยๆของเราเนาะว่า มันจะเราจะต้องพัฒนาเรื่องไหนบ้าง เราเกิดมาเพื่อเติบโตนะคะอยากไลฟ์สดเนี่ยค่ะ ตอนนี้เกือบ500แล้วติดตามกันและกัน445มาอยู่ช่องของครูกระแตนะคะ กันตนาเนาะ หลายคนได้ปุ่มไลฟ์สดไปกันแล้วค่ะหลายคนยังไม่ครบพันเลยค่ะอยู่ในไลฟ์สดและพิมพ์ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำรูปโปรไฟล์ รายละเอียดนะคะทำรถแข่งครับเนี่ยทำแล้วก็รถบ้านยินดีนะคะ709คน ติดตามกันและกันนะคะให้ทุกคนมีปุ่มไลฟ์สดใครอยากได้เรื่องอะไร993ค่ะฝากติดตามพี่โสภาด้วยนะทุกคนอย่าลืมไปดูโปรไฟล์ของตัวเองด้วย